สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมอาจารย์สรพัฒน์ศิริวิทยากร ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังเลขเศรษฐีและที่ปรึกษาธุรกิจออกแบบวางแผนชีวิตตามพื้นดวงนะครับ ย้ำนะครับ ออกแบบวางแผนชีวิตตามพื้นดวงนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นการออกแบบชีวิตโดยทั่วๆไปนะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาอ่านดวงรายวันให้ทุกท่านได้ทราบทุกวันนะครับ เป็นประจำแบบนี้ทุกๆวันส่งตรงถึงมือถือทุกท่านเลยนะครับ อย่างน้อยท่านจะได้รู้ดวงของท่านว่าท่านเกิดวันนี้นะครับ ชีวิตชะตาท่านเนี่ยจะต้องดำเนินไปยังทางไหนทิศทางไหนให้เป็นเข็มทิศนะครับ ชี้ทางนำทางสำหรับทุกท่านเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ดวงของวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ดวงของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ การงานช่วงนี้นะครับ โปรเจกต์ต่างๆ ที่คุณรับผิดชอบอยู่จะลุล่วงไปได้ด้วยดี พูดง่ายๆว่างานเนี่ยจะผ่านฉลุยนะครับ หยิบจับอะไรก็จะไปด้วยดีเลยนะครับ การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ โดยเฉพาะอาชีพเสริม เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันดาวอาทิตย์นะครับ ก็พยายามที่จะทำอาชีพเสริมด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะส่งเสริมให้เราได้เงินมากขึ้นนั่นเองนะครับ ความรักคนมีคู่ร่วมมือกันสร้างฐานะดีนะครับ คนโสดดวงจะพลัด ดวงจะพบรักนะครับ จากการงานนั่นเอง หมายความว่าถ้าเราไปทำงานเนี่ยอาจจะเจอเนื้อคู่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ออกทำงานเยอะๆนะฮะ ถ้าใครยังไม่มีเนื้อคู่นะครับ จะได้เจอเนื้อคู่นะครับ ต่อไปดวงของคนเกิดวันจันทร์นะครับ บอกเลยว่าวันจันทร์ช่วงนี้นะครับ มีเกณฑ์งานงานวุ่นวายทั้งเรื่องงานเรื่องคนนะครับ แต่รับรองว่าด้วยดาวจันทร์สติปัญญานะครับ และด้วยฝีปากเนี่ยทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ ไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะครับสำหรับดาวจันทร์ การการเงินนะครับ การเงินช่วงนี้หลีกเลี่ยงนะครับ ความเสี่ยงจากการลงทุนนะครับ พูดง่ายๆว่าช่วงนี้ให้เซฟเรื่องเงินเรื่องทองไว้นะครับ ช่วงลงทุนพักไว้ก่อนนะครับ ขอเก็บเงินไว้ก่อนสำหรับดาวจันทร์ทุกท่านนะครับ เก็บเงินไว้อย่างเดียวนะครับ ห้ามลงทุนเด็ดขาดนะครับ ความรักคนมีคู่นะครับ บางจังหวะอาจจะดูขัดอกขัดใจกันและไม่เข้าใจกันนะครับ แต่ก็เป็นเรื่องปกติที่คู่ชีวิตอยู่ด้วยกันก็มีบ้างเป็นบางอารมณ์นะครับ คนโสดความรักยังนิ่งไร้คลื่นลมเลยนะ หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่ายังไม่มีวี่แววที่จะมีคู่ เพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยมุ่งนะครับ มุ่งเน้นไปเรื่องของการเงินการงานซะส่วนใหญ่นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ดาวอังคารดาวแห่งชัยชนะดาวการต่อสู้นะครับ การงานมีเกณฑ์ก้าวหน้าจากการหนุนนำของผู้หลักผู้ใหญ่ และจะทำให้งานเราประสบความสำเร็จไปด้วยดีนะครับ เพราะฉะนั้นอ่อนน้อมนะครับ ถ่อมตนไว้นะครับสำหรับดาวอังคารนะครับ การเงินนะครับ ช่วงนี้รายได้มีเงินเก็บนะครับ เงินก็จะมีเก็บตลอดนะครับ จะไม่มีเงินออกแล้วนะครับ จะออมเก่ง จะเก็บเงินเก่งสำหรับดาวอังคารนะครับ ความรักคนมีคู่คอยช่วยเหลือกันทุกเรื่องนะครับ คนโสดมีโอกาสพบรักเพราะการเดินทางหรือธุรกิจบางอย่างนั่นมาอีกแล้วอีกดาวหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคนโสดใครที่เกิดวันอังคารนะครับ อาจารย์บอกเลยนะว่าอยากมีคู่นะครับ จะต้อง ออกไปทำงานนะครับ ไปทำธุรกิจบ้าง ไปทำงานในสังคมบ้าง แล้วได้เจอเนื้อคู่แน่นอนนะครับอ่าต่อไปนะครับ ดาวคนเกิดวันพุธนะครับ การงานนะครับ หากทำงานด้านการเงินตัวเลขบัญชี จะปังเป็นพิเศษ ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวของการค้าขายดาวธุรกิจดาวกระดาษ เพราะฉะนั้นถ้าทำเรื่องเรื่องเกี่ยวกับบัญชีตัวเลขเนี่ยจะดีมากๆทำธุรกิจดีหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการเงินช่วงนี้มีเงินเก็บมากขึ้นนั่นเองนะครับ แต่อย่าชะล่าใจนะครับ ให้มีสติในการใช้จ่ายอย่างรอบคอบนะครับ ความรักคนมีคู่นะครับ ต่างร่วมสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะครับ คนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนดีมีอนาคตนะครับ ต่อไปครับดาววันพฤหัสดาวครูนะครับ ต้องบอกว่าดาวครูก็หนักสาหัสอยู่เหมือนกันนะ ช่วงนี้บอกเลยช่วงนี้นะครับ มีปัญหามารุมเร้านะครับ แต่ถ้าสู้นะครับ จะสำเร็จไปด้วยดีด้วยสติปัญญาของครูนะครับ ดาวครูเป็นดาวที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดที่สุดของของดวงดาวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะผ่านทุกเรื่องราวไปได้ดีนะครับ การเงินดวงการเงินดีมีเงินในบัญชีเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่ามีสติปัญญาดีก็จะเก็บเงินได้ดีนั่นเองนะครับ ความรักคนมีคู่นะครับ เกิดการขัดแย้งทางความคิดเล็กน้อยนะครับ คนโสดมีคนเข้ามาแต่ยังต้องดูไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็คัดคนนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ว่าเจอใครก็เห็นก็เอาเอาหมดเลยนะครับ คำไม่มีหางก็จีบหมดเลยไม่ใช่นะครับ ก็ต้องต้องเลือกนิดนึงนะครับสำหรับดาวพฤหัสนะครับ ต่อไปนะครับ ดาววันศุกร์นะครับ คนเกิดวันศุกร์นะครับ การงานช่วงนี้หากทำงานกับคนหมู่มาก จะเจริญก้าวหน้าด้วยดี จะประสบความสำเร็จด้วยดี เงินงานไปได้ดี เงินไปด้วยดีครับ การเงินนี่รายได้ดีมากเลยนะครับ แต่รายจ่ายก็ตามเข้ามาด้วยนะครับ เป็นเงาตามตัวเลย เพราะฉะนั้นให้รอบคอบในเรื่องของการใช้เงินด้วยนะครับอ่าความรักคนมีคู่ต่างคอยเป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะครับ คนโสดเจอคนถูกใจระหว่างเรียนหรือสัมมนานะครับ ช่วงนี้ได้บอกได้เลยครับสำหรับดาวศุกร์นะครับ เวลาเราไปสัมมนาเราเรียนมักจะเจอเนื้อคู่ที่นั่นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากเจอเนื้อคู่ต้องออกไปเรียนรู้ออกไปสัมมนานะครับ จะได้เจอเนื้อคู่ด้วยนะครับอ่าต่อไปวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะครับนี่คือดาวเสาร์นะครับนี่ดาวเสาร์นะครับ การงานช่วงนี้มีปัญหาให้แก้ไขตลอด แต่อย่าท้อสู้ให้ถึงที่สุด เพราะว่าเราคือดาวของความอดทน ดาวของความทรหด ดาวของความเข้มแข็งนั่นเอง เพราะฉะนั้นทุกปัญหาก้าวข้ามเข้ามานะครับ เราจะก้าวข้ามมันได้เด็ดขาดนะครับ ชัดเจนมากนะครับ การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีรายได้ดี แต่ก็ห้ามประมาทนะครับ ให้มีสติในการใช้จ่ายด้วยนะครับ ความรักคนมีคู่นะครับ ความรักมีมีคู่นะครับ อะไรบางอย่างที่ค้างคาใจคนมีคู่นะครับ มีอะไรที่ค้างคาใจกัน ก็พูดคุยกันด้วยดีด้วยเหตุผลนะครับ ปรึกษาหันหน้าเข้าหากันนะครับ อย่าหันอย่าหันหน้าเข้าหากัน อย่าหันหลังเข้าหากันนะครับ ต้องหันหน้าเข้าหากันนะครับ คนโสดวันนี้ยังไม่มีใครทำให้ใจเต้นรัว ไม่ได้หมายความว่าวันนี้ไม่มีแล้ววันหน้าจะ ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่มีวันหน้าอาจจะมีได้ ทุกอย่างมีความหวังขอให้เราตั้งความหวังไว้นะครับ และนี่คือดาวทั้งหมดทั้งเจ็ดวันก็คือคนเกิดวันอาทิตย์ วันอังคาร วันพุธเอ่อวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ และวันเสาร์นะครับ ดวงดาวทั้งเจ็ดวัน อาจารย์ก็จะมาอ่านดาวแบบนี้ ดวงแบบนี้ทุกทุกวันส่งตรงถึงบ้านนะครับ บอกไว้ก่อนว่านี่คืออ่านดวงขององค์รวมนะครับ ของคนส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครบางคนนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วย ให้ใช้วิจารณญาณในการเสพข้อมูลจากที่อาจารย์วิเคราะห์และอ่านดวงให้ด้วยนะครับ อย่างอาจารย์ก็ฝากช่อง TikTok อาจารย์สรพัฒน์สิริเวชยากร หรืออาจารย์วาจาสิทธิ์ด้วยนะครับ ฝาก กด Subscribe นะครับ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ อาจารย์ก็ยังมีนะครับเรื่องของการเล่านิทานนะครับ เป็นนิทานธรรมะเล่าเล่าเรื่องชาวบ้านเรื่องทั่วไปนะครับ แล้วก็จะมีสอนเรื่องดวงนะครับ เรื่องโหราศาสตร์ เรื่องของตัวเลขในทุกๆวันอาทิตย์นะครับ ส่งตรงถึงมือถือท่านทุกวันเอ้ยทุกวันอาทิตย์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ก็ขออำนวยอวยชัยให้ทุกท่านประสบแต่ความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ตามปรารถนาทุกประการนะครับ ก็ขอให้สำเร็จร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยโชคดีมีชัยครับ สวัสดีครับ